พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ 12 มิถุนายน 2568 สาธุเจ้าค่ะ สติเป็นเห็นกำเนิดเกิดทางธรรม เพราะเป็นเรื่องสัจธรรมความเป็นมา เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิดเราไม่รู้ แต่วันนี้เป็นผู้รู้ 32 ความดีต้องร่องความรู้ผู้เข้าใจ เสียงพิณให้ได้จับต้องร่องไพเราะ ทางลำเพลินมีลำซิ่งถิ่นลำกลอน ทางเสียงแคนเป่าออนซอนสะท้อนใจ อารมณ์ให้ในสัตว์โลกอารมณ์ดี รู้อย่างนี้เรียนพระธรรมเรื่องคำสอน รู้เหนือโลก รู้เหนือสัตว์ก็ตัดออก รู้คำนอก รู้คำในใจปลงวาง ให้เป็นกลางเรื่องทางรู้ผู้บำเพ็ญ ในชีวิตของมนุษย์สุดบรรยาย ความอยากให้ได้ดิ้นรนบนพื้นดิน ในชีวิตมันไม่สิ้นดิ้นรนไป มีคุณครูท่านรู้บอกปลงวางออก รู้ของนอก รู้ของในให้ปลงวาง มีความว่างทางความรู้ให้ดูเห็น เสียงพิณให้ได้สงบจบฟุ้งซ่าน พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคม พระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ